ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ยังอยู่ที่นาแปลงนี้ แปลงที่ผมพาท่านผู้ชมเพื่อนๆ เอ่อมาดูเสือเฒ่า ย่ำนานะครับไว้เก่าย่ำนานะครับ ก็ ช่วงระหว่างที่ผมมา ทำคลิปนะครับ มาทำคลิปนาแปลงนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อสักพักเนี่ยฮะ ที่อยู่ติดกับนาผมเนี่ย เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูร่องรอยนะฮะ ก็คือเป็นยังไงเป็นมายังไงนะครับ ถามว่าโมโหไหม ก็โมโหนะครับแต่ไม่อาฆาตพยาบาทใครนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ดำปึ๊ดเลย ร่องรอย ลำพังเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยแหวกน้ำผมยังไม่อยากจะลงไปเหยียบเลยครับ นาใครใครก็อยากให้ข้าวมันโตอยากเห็นข้าวส, สภาพนาตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ ดูฮะกว่าจะทำเทือกกว่าจะหว่านกว่าจะอะไรต้องเสียค่าใช้จ่ายไป กว่าจะทำเทือกได้นะฮะ แล้วดูร่องรอยสิครับ อันนี้รอยคนนะฮะ น่าจะเป็นรอยคนนะ อ๋อรอยควาย เนี่ยฮะรอยเหมือนจะก็เอารถมาย่ำนาเลยฮะเนี่ย นี่เป็นนาผมเนี่ยลอกติดถนนแปลงเนี่ย ควายลงเป็นฝูงอะฮะ เห็นเจ้าของบอกว่าห้าหกตัวนะ ผมไม่เห็นหรอกไอตอนที่มันมาผม ให้หลังผมกลับบ้านไปไม่ถึงสิบนาทีด้วย เนี่ยคือร่องรอยนะครับ อันนี้คือวิ่งหน้าอันนี้น่าจะวิ่งผ่าผ่าลงมาจากบ้าน บ้านเขาก็อยู่ตรงรถสีเขียวๆนู่นจอดนู่น เนี่ยฝั่งที่เป็นต้นไม้เนี่ย คนละฝั่งถนนเขาบอกเขาลืมปิดประตูลืมปิดคอก วิ่งผ่าลงมานี่เลยฮะน่าจะผ่ามานี่แล้วก็วิ่งไปนี่ แล้วก็ไปย่ำย่ำย่ำตรงนู้นแล้วก็วิ่งตกใจน่าจะตกใจรถย่ำนา ที่ลุงเขาย่ำกันอยู่นี่น่าจะตกใจแล้วก็วิ่งย้อนกลับขึ้นไปอีกเส้นหนึ่ง ไปตรงนู้น เดี๋ยวไปดูร่องรอยความเสียหายนะครับ ไม่อยากให้เกิดเลยครับ นาใครใครก็ห่วงนาใครใครก็รักครับกว่าจะได้ครับดูฮะเอามาย่ำแบบนี้ แล้วผมต้องเป็นฝ่ายที่ป้องกันไหมครับผมถามเพื่อนๆหน่อย ข้าวผมยังเล็กอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ข้าวยังเล็กอ่ะเพิ่งได้แปดวันอ่ะเจ็ดแปดวันนี่ครับเนี่ย นี่คือสภาพนะครับ แล้วมันมันใช่ไหมที่ผมต้องมาต้องต้องมาเป็นฝ่ายที่จะต้องป้องกันนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดู แล้วเจ้าของนาเออเจ้าของเจ้าของควายไปตามผมที่บ้าน โห เจ้าของควายไปตามผมที่บ้านนะฮะให้มาดูความเสียหาย แล้วเขาก็ถามว่าจะเอายังไง จะคิดยังไงจะเรียกยังไงนะครับ ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับทุกครั้งที่ผมทำทุกครั้งที่ผมหว่านข้าวจะอายุประมาณนี้จะลงทุกครั้งครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรกนะฮะนี่ดูสภาพร่องรอย เนี่ย ผมต้องมาป้องกันเองเหรอ เรียกผมมาคุยถามว่าจะเอาเท่าไหร่ ลูกชายเขาบอกว่าจะช่วยค่าปุ๋ยลูกหนึ่งโอ้โห ปุ๋ยลูกหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ผมไม่อยากจะเรียกถ้าผมเรียกผมเรียกตั้งแต่ครั้งแรกที่มันลงแล้วครับตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้ว มันไม่ใช่ลงครั้งนี้ครั้งเดียวฮะ แล้วครั้งนี้เละที่สุดนี่ฮะร่องรอย กว่าจะหว่านกว่าจะทำเสียค่าใช้จ่ายไปนะครับ แล้วต้องมาเจอสภาพนี้ฮะ แต่รอบหน้าต้องมีคุยกันมากกว่านี้ครับผมขี้เกียจคุยฮะ ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะเรียกเงินนะ น่าจะเรียกค่าสินไหมทดแทนไปหลายบาทเหมือนกัน ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับ แต่นี้ผมเป็นเป็นผมผมไม่อยากจะนี่ผมก็ คิดอย่างเดียวแค่ว่าเออเอาไว้อาศัยกันนะครับผมไม่เคยทำอะไรให้ใครนะครับ อาศัยว่าเอาไว้อาศัยกันรอบหน้ามันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ฮะอยู่คนละฝั่งกันคนละฝั่งถนนกันเองครับ บ้านกับนานะฮะ โอ้ยลองรอย ถามว่าโมโหไหมโมโหนะครับบอกตรงเลยผมโมโหนะฮะ แต่ไม่อาฆาตครับเอาไว้อาศัยกันนะฮะ ไม่สร้างศัตรูดีกว่าครับ แล้วผมก็รู้จักอยู่น้องเขาก็ พูดดีนะครับไม่ใช่ว่าพูดไม่ดีไม่ใช่ว่ามาคุยตอนมาคุยกันไม่ใช่ว่ามาคุยแบบทะเลาะกันแบบ นี่นะฮะ ก็คุยกันดีปกติเพราะว่าในเมื่อมันเกิดมาแล้วเราต้องมีวิธีแก้ปัญหานะครับ แต่ผมถามว่าเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้เพื่อนๆทำไงครับ หลายๆคนนะฮะนี่วิ่งอันนี้เป็นคือจุดสิ้นสุดที่วิ่งมา น่าจะวิ่งมาเจอรถนะฮะจะข้ามไปฝั่งนี้น่าจะข้ามไปฝั่งนาที่กำลังย่ำอยู่ตกใจรถ ขึ้นคันมาน่าจะตกใจรถแล้ววิ่งสวนกลับไปคืนอีกคนละเส้นหนึ่ง โอ้ มูลอุ๋ยปุยพัฒนาครับบันเทิงศิลป์ครับ เส้งหลาย ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนภาษาหน่อย ถ้าเป็นคนอีสานเขาเอิ่นว่าศูนย์ครับ ศูนย์แห้งครับ มุนอุยปุยครับเบิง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  <laughs> ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคิดยังไงครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ หรือจะให้ผมทำยังไงครับเจอสภาพนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ ก็รอบที่ผ่านมาจะเป็นวัวนะครับ ผมก็ลงทุนไปซื้อเชือกฟางมาสองม้วนสามม้วนไปเอาไม้ไผ่มาปักเป็นหลักแล้วก็ขึงไว้ไม่ให้มันลงมันก็ดันทุลังจะลงให้ได้ โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันก็ยังไงก็ก็เคยมาคุยกันทีนึงแล้วบอกให้ป้องกันเอาป้องกันให้ผมหน่อย ก็อย่าให้มันลงมาอีกรอบรอบที่แล้วบอกตื่นรถพ่วง ออกจากคอกมาบอกตื่นรถพ่วงวิ่งผ่าลงนามาเลยเอาโอเค ไม่เป็นไรสัญชาตญาณสัตว์มันก็ต้องมีตกใจกลัวกันบ้าง บอกรอบนี้มาอีกไม่มีอะไรเลยฮะเปิดคอกมาบอกวิ่งผ่าลงมาเลย บอกเป็นควายใหม่ หรือล่อเป็นฝูงเลย ผมก็ไม่ได้เรียกอะไรแล้วฮะปุ๋ยลูกเดียวมันทำอะไรไม่ได้ผมหรอก จริงๆ ปุ๋ยลูกเดียวอย่างน้อยมันต้องมีเรียกค่าสินไหมแล้วมันหลายครั้งแล้วครับแต่ผมไม่อยากเรียกครับไม่อยากไม่อยากจะ มามีปัญหากันทีหลังเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดครับ พูดตรงเลย เมื่อเช้าก็เดินมาเนี่ยพอให้หลังกลับบ้านมาดูนาทำคลิปเสร็จกลับบ้านไปไม่ถึง ประมาณสิบนาทีได้ครับ เจ้าของควายก็วิ่งไปตามที่บ้าน เซ็งเลย เซ็งแห้งครับพี่น้องเซ็งแห้ง เมิดความสิเว้าครับ สิไปเอาอิหยังกับเขา ถามว่าเขาจ่ายได้ไหมเขาจ่ายได้นะแต่ถ้าผมเรียกไปดูแล้วมัน มันจะไม่จบมัน จะมามีปัญหากันทีหลังครับขี้เกียจ ขี้เกียจมีปัญหากับใครนะครับ เรา คุยกันดีๆดีกว่าผมก็บอกให้เขาป้องกันแล้วกันผมไม่เอาอะไรหรอกผมว่างี้ ผมก็ว่าป้องกันให้ผมก็แล้วกันเพราะว่ามันลงอ่ะมันไม่ใช่ลงครั้งนี้ครั้งแรก มันหลายครั้งแล้วครับ แต่ข้าวผมมันยังเล็กอยู่ถ้าเป็นข้าว ถ้าเป็นข้าวต้นที่แบบว่าออกรวงหรือข้าวกำลังท้องกำลังออกรวงอีตอนกำลังท้องก็ลงก็มีนะครับเคยโดนครับ อีตอนที่กำลังออกรวงกำลังจะเกี่ยวเนี่ยถ้าวิ่งมาแบบเนี้ยเละเทะผมเรียก ผมเรียกเป็นเกวียนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกเป็นเกวียนเลยถ้าเป็น เนี่ยเรียกค่าสินไหมเนี่ยถ้าเป็นข้าวออกรวงนะกำลังจะเกี่ยวนะถ้าวิ่งมาสภาพนี้นะ หรือไม่ก็ให้เขาซื้อเหมาล็อกไปเลย เนี่ยล็อกนี้ล็อกเดียวให้เขาซื้อเหมาไปเลย คุยกันง่ายๆครับ ผมจะคิดแบบนี้ครับ แต่นี้มันยังเป็นข้าวเล็กไงเอาไว้อาศัยกันดีกว่า อาศัยว่าเออผมหว่านผมหว่านค่อนข้างหนา อีตรงที่ควายย่ำควายลงมันน่าจะ น้ำมันยังน่าจะไม่เข้า มันน่าจะยังฟื้นตัวได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ให้ ดูร่องรอยดูสภาพนะฮะ ที่ผมโดนวันนี้นะครับรอบนี้นะฮะ ควายลงครับ ถ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเข้ามาบอกกันได้ฮะว่าวิธีแก้ปัญหา จะเอายังไงนะครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube เอกลันกรทักแอนฟาร์มนะฮะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ